สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ป้ายหยุดรถน้ำตกไทรโยคน้อยนะฮะ บริเวณนี้ก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งไก่ย่างอาหารตามสั่งนะฮะทุกคน เครื่องดื่มก็มีนะทุกคน เราสามารถเล่นน้ำได้นะครับ ปกติเขาก็จะให้เวลาเล่นน้ำถึงสามชั่วโมง แต่ว่ารอบนี้คือเขาให้เวลาแค่สองชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีน้ำป่าไหลลงมาอีกนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ น้ำป่าไหลหลากนะทุกคน ตรงนี้มีรถจักรไอ้น้ำรุ่นสี่ห้าหกด้วยนะทุกคน ก็เป็นรถจักรไอ้น้ำหมายเลขเจ็ดศูนย์สองนะครับ รุ่นสี่ห้าหกนะฮะ ก็เส้นทางรถไฟสายมรณะ เส้นนี้นะฮะก็จะยาวๆไปจนถึง ด่านเจดีย์สามองค์เข้าพม่าเลยนะครับ แต่ก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็สุดแค่น้ำตกนะครับ เส้นทางตั้งแต่น้ำตกไปจนถึงด่านเจดีย์สามองค์ก็คือตอนนี้ถูกรื้อนะครับ บางส่วนก็จมอยู่ใต้เขื่อนวชิราลงกรณ์นะทุกคน นี่นะครับรถจักรไอ้น้ำสี่ห้าหกหมายเลขเจ็ดศูนย์สองนะทุกคน เข้ามาก็ร่มรื่นดีนะครับ วันนี้วันเสาร์นะฮะ แม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูน้ำหลาก แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังคงเยอะนะครับ นี่นะครับน้ำตกไทรโยคน้อยนะฮะ ก็ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ กองทัพญี่ปุ่นนะฮะก็ได้สร้างทางรถไฟสายมรณะผ่านน้ำตกนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีคาเฟ่นะฮะไทรโยคน้อยคาเฟ่นะครับ โอ้โหนี่นะครับน้ำตกนะฮะ สวยงามมากๆนะตรงนี้ เท่าที่ดูดูแล้วน้ำมันสีขุ่นนะเพื่อนๆดูสิ เพราะว่ามันมีน้ำจากป่าข้างบนลงมาด้วยไงครับ ฝนตกบนเขานะฮะ น้ำก็เลยสีขุ่นแบบนี้นะครับ แต่ว่าคนก็ยังมาท่องเที่ยวเยอะนะฮะ ใครที่จะมาเล่นน้ำในช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำแรงนะครับ ทุกคน เกิดเห็นอะไรที่แบบมันผิดปกติหรือว่าน้ำเปลี่ยนสีก็ต้อง รีบขึ้นทันทีนะฮะ นี่นะครับบริเวณนี้นะฮะที่นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำตกกันนะครับ ถ้าน้องๆหนูๆจะมาเล่นน้ำตกในช่วงนี้ก็ต้องมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะฮะเพราะว่าน้ำแรงมากนะครับ ถ้าไม่มีผู้ปกครองก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะทุกคน ก็มีเด็กๆมาเล่นน้ำตกแล้วก็มีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ จริงๆนอกจากน้ำตกไทรโยคแล้วก็ยังมีน้ำตกไทรโยคใหญ่นะฮะทุกคน น้ำตกไทรโยคใหญ่นี่ก็ไปอีกไกลพอสมควรนะครับ ซึ่งน้ำตกไทรโยคใหญ่นะฮะน้ำตกก็จะไหลลงสู่แม่น้ำแควน้อยนะฮะอยู่ริมแม่น้ำแควน้อยเลยนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวตลอดนะฮะเรื่องการเล่นน้ำนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าใครที่จะเล่นน้ำตกนะฮะไม่อนุญาตให้ทานอาหารนะครับเพื่อความสะอาดนะครับ
ตลอดแนวทางเดินหน้าน้ำตกนะคะทางอุทยานไม่รับประทานอาหาร
ข้างล่างก็จะมีร้านอาหารนะฮะถ้าใครหิวหรือว่าต้องการซื้ออะไรนะครับข้างล่างก็จะมีร้านค้าร้านอาหารนะครับ ด้านล่างก็มีคนมาปูเสื่อด้วยนะฮะปูเสื่อปิกนิกนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินลงไปข้างล่างนะฮะ เดินลงตรงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะทุกคน เพราะว่ามีน้ำไหลด้วยนะฮะ ตรงนี้มันชันแล้วก็ลื่นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะฮะบางคนก็มาปูเสื่อปิกนิกรับประทานอาหารกลางน้ำตกเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เล่นน้ำนะฮะเพราะว่าน้ำมันแรงมากนะครับ แค่เดินลัดเลาะน้ำแบบนี้เอาจริงๆก็ ดีแล้วสบายใจแล้วนะทุกคน ข้างหน้าก็มีร้านอาหารนะฮะร้านครัวกัญญานะครับตอนมา กับทางมหาวิทยาลัยเมื่อหลายปีก่อนก็เคยมากินนะครับก็จะเป็นอาหารตามสั่งนะครับ มีไก่ย่างส้มตำด้วยนะครับของฝากก็มีนะฮะพวกกล้วยฉาบนะฮะทุกคน กล้วยฉาบนี่เขาก็จะขายแบบ สามถุงร้อยถุงละสามสิบอะไรประมาณนี้ก็ซื้อได้นะครับเป็นสินค้าโอท็อปของกาญจนบุรีนะทุกคน
ไม่ได้เอาเสื้อเลย
เลี้ยวขวาไปก็จะเจอกับร้านค้าเยอะแยะเลยนะฮะพวกร้านขายของฝากนะครับ ก็มีพวกเสื้อผ้าของกินนะ ฝั่งนู้นของกินก็เยอะนะครับ พวกร้านอาหารร้านของฝากนะฮะ ตอนที่มาหลายปีก่อนก็มีเซเว่นด้วยนะฮะ เคยมากินไส้อั่วนพรัตน์กับพ่อฝั่งนู้นนะฮะ เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ มีเป็นแบบสไลเดอร์ด้วยนะครับ เด็กๆชอบกันใหญ่นะฮะ สไลเดอร์ไหลลงมานะครับ คล้ายๆไปเล่นสวนน้ำเลยนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ของอุทยานมาดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะฮะ ว่าช่วงนี้เรื่องของสภาพอากาศด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มีฝนตกลงมาลงเม็ดนะฮะ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเยอะนะฮะ ก็ต้องระวังตัวดูแลตัวเองดีๆนะครับ ก็สำหรับน้ำตกไทรโยคน้อยนะฮะ เดิมเรียกว่าน้ำตกเขาพังนะฮะ ตั้งอยู่ในเขตอุทยานไทรโยคนะครับ รัชกาลที่เก้าก็เคยเสด็จมาที่นี่ด้วยทางรถไฟนี่แหละครับ มี หมุดของรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ ขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะมีคาเฟ่แล้วก็มีห้องน้ำนะฮะ ชื่อ โยกน้อยคาเฟ่นะครับ แต่ทางขึ้นก็ค่อนข้างชันพอสมควรนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ ตรงนี้เป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติไทรโยคนะครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้ำตกไทรโยคน้อยนะฮะก็สามารถมาได้นะฮะจะมารถส่วนตัวหรือว่ามากับรถไฟก็ได้นะฮะวันธรรมดาก็มีขบวนรถที่วิ่งมาจากธนบุรีนะครับเสาร์อาทิตย์ก็มีขบวนรถที่วิ่งมาจากกรุงเทพหัวลำโพงเป็นรถนำเที่ยวนะครับก็สามารถมาได้นะฮะแต่ถ้ามาช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็ต้องระวังตัวให้ดีเนื่องจากน้ำแรงนะฮะก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ